คุณแม่แม่เวลาปวดเมื่อยตามร่างกายสามารถนวดได้ไหม แล้วบางคนก็แบบรักสวยรักงามจ้า อยากนวดหน้าขัดผิวทำเลเซอร์ทำโบท็อกซ์เดี๋ยวไปถามคุณหมอเลยค่ะว่าทำได้หรือเปล่า
Boom. Wow. Stop.
คุณแม่มีเรื่องเล่าพลอยเอง Hi ค่ะวันนี้ก็จะมีคำถามที่มาถามคุณหมอนะคะ เกี่ยวกับว่าคุณแม่แม่เวลาปวดเมื่อยตามร่างกายสามารถนวดได้ไหม แล้วบางคนก็แบบรักสวยรักงามจ้า อยากนวดหน้าขัดผิวทำเลเซอร์ทำโบท็อกซ์เดี๋ยวไปถามคุณหมอเลยค่ะ ว่าทำได้หรือเปล่าค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็อย่างที่คำถามที่ถามสงสัยส่วนใหญ่ก็มีคำถามอย่างนี้มาเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะ
ก็จริงๆก็สามารถที่จะนวดได้ ถ้าเกิดการเมื่อยแต่ว่าตำแหน่งที่นวดนั้นควรจะเป็นตำแหน่งที่ไม่เกี่ยวข้องไม่สัมพันธ์กับบริเวณท้องนะคะ
อืม ค่ะ
อย่างเช่นนวดไหล่นวดหน้าอย่างเงี้ยนวดได้นวดเบาๆ
อ่า
มือได้นะคะแต่ว่าในบริเวณส่วนที่เป็นเท้าหรือเป็นขาเนี่ยถ้าอายุครรภ์ที่เยอะแล้วเนี่ยขอให้ระวัง
ค่ะ
เพราะว่าบางท่านเนี่ยก็จะมีในเรื่องของลิ่มเลือดอุดตัน
อื
ในเส้นเลือดเป็นลิ่มเลือดเล็กๆในเส้นเลือดไม่รู้ตัวบางทีไปนวดไปบีบไปอะไรบริเวณขาแล้วลิ่มเลือดเหล่านี้
ม ค่ะ
ขึ้นมาหาแล้วก็มาอุดบริเวณของเส้นเลือดหลอดเลือดหัวใจหรือหลอดที่ปอดอะไรพวกเนี้ยได้ ก็จะทำให้ลักษณะการเขาเรียกว่าบางคนถึงขั้นเสียชีวิตได้หมายถึงลิ่มเลือดอุดตันเพราะฉะนั้นเนี่ยบริเวณขาบริเวณเท้าเนี่ย
อืม โอ้
นวดได้นวดเบาๆแต่ว่า ถ้าเป็นไปได้ไม่อยากให้ไปกดจุด
ต่อไปในเรื่องของการทำหน้าค่ะคุณแม่อยากสวยทำเลเซอร์ได้ไหม แล้วก็แบบโบท็อกได้หรือเปล่าคะคุณหมอ
ค่ะในเรื่องปัจจุบันนี้เรื่องเลเซอร์กับโบท็อกเนี่ยก็ยังไม่มีข้อมูลทางการแพทย์ที่เพียงพอที่จะบอกว่าปลอดภัยนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราก็ถ้าเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงไว้ก่อนดีกว่า
ค่ะ ค่ะ งดไว้ก่อนดีกว่าค่ะก็แม่ๆที่ปวดเมื่อยนะคะก็สามารถนวดได้นวดผ่อนคลายเบาๆแต่เน้นว่าห้ามกดจุดนะคะแล้วก็ห้ามนวดเท้านวดขาที่เป็นบริเวณแบบเส้นเลือดเพราะว่ามีอันตรายมากค่ะส่วนนวดหน้าอาจจะทำได้เหมือนกันรีแลกซ์เบาๆเหมือนกันนะคะแต่เลเซอร์กับโบท็อกซ์แม่ของงดก่อนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เท่านี้ค่ะ บาย คุณแม่มีเรื่องเล่าพลอยเอง <laughs> บาย